เขาบอกว่ารถเขาวิ่ง300พี่เนี่ยเขาไปอ่านทีนี้พวกผมก็หาสาเหตุว่าทำไมรถเขาวิ่ง300เขาไปอ่านใน300แรงม้าพี่
ไม่มันรถไม่รถไอ้จุกมันไม่รถไอ้จุกมัน200มันไม่ใช่300
270
200ไม่ล่ะ
ไอ้แฟงบอกเวฟ125มันแดก
นี่สัตว์มึงขับมาใกล้ๆกูเดี๋ยวกูจะชนได้ด้วย ชนได้เลย มาดิ มาดิ
ตอนแรกบอกผมไม่เอา BM ไปแข่งพอ
เอาไหมไอ้จุกมึงไม่ไหวกับ KR กลัวป่ะเจอกันที่สนามได้นะเอาไหม
พวกยังชาร์จไม่เป็นอยู่เลยไอ้เหี้ยพี่ตูนก็เล่าอ่ะไปบ้านเขายังเฉียบสายชาร์จตัวเองไม่เป็นอยู่เลย
มันวอชาร์จปอร์เช่ครับ
โอ้ย
มันวอชาร์จ
ไหวไหมเนี่ย มันรถ300จริงไหมเนี่ยมันส่งชิ่งไหนเนี่ยมันอุรุตไหน
ไปอุรุตเมืองไทยทำไมอ่ะ
อุรุตไหนเนี่ย
ก็แฟงมันท้าอยู่บอกว่าปาวานแข่งกับรถพี่ไหม
125ปาวานแข่งกับรถพี่
มาดิ
ไอ้แฟงมึงลองพูดดิไอ้แฟง ไอ้แฟง
มีหมดเลยภายในเป็นเบนซ์ไอ้เหี้ยไอ้อะไรนะกระจังหน้าเป็น BM โอ้โหมีทุกอย่างมี ambient light โอ้โห
ก็บอกเขาพูดว่าไอ้สักกูสาบานเลยว่า eco กูขับ100เท่าไหร่150 normal กูขับ200ซุปเปอร์คาร์กูขับ300
เฮ้ยมึงขับแรงไม่ได้นะไอ้จุกไอ้เหี้ยเราล้อหลุดออกมาด้วย
จริงนะลุงผมขับไปดูนะผมขับไปดูนะ
ขอบคุณลิมโบ้ครับลิซ่าไป6 เดือนด้วยนะครับขอบคุณกินกากด้วยครับเจริญสุขเจริญสุขกันทั้งสองท่านอายุมากแผ่นดินนะครับร่ำรวยตอนนะครับขอบคุณมากครับ
มาดิมาขับใกล้ๆกูดิ
นี่ก็เป็นนานแล้วก็ลิกตกคุณเซบ้าขอบคุณมากครับ
แต่ได้ข่าวว่ามึงจะไปทำเบรกแต่งเบรกเปลี่ยนแม็กนู่นนี่นั่นเหรอ
ใช่ลุงมีเบรกอีสปอร์ต
โอ้ยเอาเบมโบ้เลยไงฮะมึงจะเป็นโบ้เลยไงไอ้ขยะหมา
ไม่มีเบมโบ้
มึงจะเป็นโบ้เหรอมึงจะเป็นโบ้เหรอ
ลุงขอได้ไหมครับผ่อนได้ครับ
มึงจะเป็นโบ้เหรอขยะหมา
ให้นะถ้ามึงจะแต่งรถอ่ะกูไม่แนะนำให้มึงแต่งคันนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่คืออูรุตมันต้องแต่ง
มัน
ไม่ได้มันต้องเพิ่มความเร็ว
เชื่อกูเนี่ย
ช่วงล่างมันต้องได้
ผมลงแค่ผมไม่ได้เปลี่ยนเบรกลุงผมลงแค่แม็ก
ไม่ได้
มาตัน
ต้องโก้ต้องโก้
เฮ้ยอย่างเงี้ยปากนี่ยกดัมแต่ยกดัมเบลมั่วๆตัวคายีมเลย
พูดได้วางพูดได้วางพูดได้วาง
กลัวจริงเลยกลัวจริงเลย กูว่าโดนเขาเปลี่ยนอะไรแท้เอาอะไรมือสองมือสองแบบไอ้นี่ของแท้มาให้แน่นอนเลยไอ้เหี้ย
ก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
รู้เหี้ยอะไร
นี่มึงจะเอา
พี่จุกพี่จะนั่งไปกับใครเนี่ยพี่จุก
มันแสนกว่าเลยนะไอ้เหี้ย
มาผมเดี๋ยวพี่จุกไปผมเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเอารถไฟฟ้าเอ้ย รถไฟฟ้าปะ
แต่งในบ้านรถไฟฟ้า
ไม่ได้แต่งเลย ต้องอ่านหนังสือพี่
กินฟรี
แต่งได้ดับอู่ V10 ด้วยจบ
ผมไม่มีตังค์ครับลุงผมไล่ขอเบรกเขาฟรีอยู่ครับ
V10 เนี่ยอู่ V10
V10 อ่ะ ไม่มันมีของถูกด้วย
การันตี
พี่ใหญ่อ่ะ
หายไปไหน
การันตีของแท้เหรอ
การันตีเจ้าของอู่หาย ไปอยู่ลาสเวกัส
พี่จุกพี่ไปโมพวกมอเตอร์ดี
ไอ้จุกรู้ไหมเดี๋ยวนี้เวฟร้อยเขา
ไอ้แฟงเอาปะรถมึงอ่ะกินให้จุกสบายเว้ย
ร้อยแข่งอ่ะเผื่อกูโดนแดกเลย
มันไม่กินผมหรอกลุงผมไม่เชื่อ
ไม่พี่ตอนแรกอ่ะ
มากินรถใหญ่อ่ะ
ตอนแรกอ่ะ
กูก็มีความมั่นใจ
ผมบอกว่า BM แม่ผมอ่ะมันผมอ่ะขับถึง200ใช่ไหม แล้วผมอ่ะก็เคยถ่ายคลิปไว้ด้วยแล้วเขาก็มาเถียงกับผมว่ารถเขาอ่ะแรงกว่า BM แม่ผม พอไปมาผมส่งหลักฐานให้ส่งอะไรให้ผมเพราะผมเคยอัดคลิปไว้ไงเนี่ย
แล้ว BM
ส่งให้ปุ๊บเขาบอกโอ้มึงจะเอารถกูไปเทียบกับ BM คันละล้าน2 ล้านได้ไง
เนี่ยก็ชนะ BM แล้วตอนแต่งอ่ะแต่ซ้ายโดนแดก
นั้นลุงเอาขายเยอะมาล่ะ
ขายไป
รถเขาวิ่ง
ไอ้เหี้ยมันมีไอ้คนห้าวๆขับรถไฟฟ้าไปท้าพวก BOBM ขับได้ไงวะตัวแรงอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกตัวเองแรงกว่า2ขับ200พอ BM ส่งหลักฐานตัวเขาขับได้200จริง
ยุโรปอ่ะมี
ตัวเองแม่งทำไม่ได้อย่างที่เขาพูดนี่หว่าบอก200ไหนอะ200ไหนอะ
อยากดมควันพวกรถยุโรปอ่ะมีป่ะ
200อ่ะไหน200อ่ะไหน200อ่ะ
โดนว่ะพวก BM
ไหน200อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเจอเวฟก็น่าจะไม่ไหวแล้วมั้งจุกเอ้ย
ทำไมไม่
ค่อยรู้เรื่องรถว่ะ
ไม่ไปเอาพวกซีวงซีวิกวะคิดไงไปเล่นรถไฟฟ้ามาเนี่ย
มันไม่มีตังค์ลุงมันแพง
ไอซีวิกมาราคาเท่ารถมึงนั่นแหละ
ซีวิกมาล้านกว่าลุงรถผม
ไม่ถึงมัน800,000 700,000ก็มีมือสองดีๆไม่น้อยๆอ่ะ
มันโดนดอกเบี้ยเยอะมันโดนดอกเบี้ยเยอะลุง
ไม่มือสองมัน
ไม่มันซื้อสดไม่ได้หรอกมันจะดูดอกเบี้ยอะไรมันซื้อสดนี่ก็ได้ข่าวอ่ะ
ไม่
เกิน
ผมดาว 40%
มันมีดาวต่อคนอื่นเขาด้วยนะสมมติเนี่ยกูผ่อนรถอยู่ใช่ป่ะมึงให้จ่ายส่วนต่างอ่ะมันมี
ไม่อยากจะก็ใช่
ผมชอบแนวเนี้ยผมชอบแนว SUV อ่ะ
เย็ดเย็ดชอบแนวอุลุตอ่ะชอบแนวอุลุตอ่ะเย็ด
ชอบ SUV อ่ะ
เย็ด
ก็เลยเขาบอก
ชอบเอ็มบินไลท์อ่ะ feel like a Benz อ่ะเย็ด
เขาบอกว่าขับเทสลาซื้อสด
เบนซ์ BM 5-6 แสนก็มีนะเว้ย
เย็ดไม่เอา
ผมรู้แต่ผมไม่มีตังค์ซ่อมผมไม่มีตังค์ซ่อม
มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนี่เฮียซ่อมอ่ะ
อะไรเป็นแสนจุกผมไม่ไหว
ผมถามพี่ตูนแล้วผมปรึกษาพี่ตูนประมาณเกือบปีอะลุงเขาบอกว่าอย่าไปเอา BM เขาบอกว่าถ้าเอาเท่อะออก BM แต่ถ้าหลังจากหมด BSI อะมันบอกว่ามันเละมันบอกว่าจะเละเลย
มึงก็อยากให้หมดมึงก็ขายก่อนนี่
เออ
ไม่ถ้าไปซื้อมันก็หมดแล้ว
ไม่คืออย่างนี้คือถ้าบอกว่าแพงอ่ะคือ มันก็
BSI คืออะไรวะชัด
ถ้าสมมติมึงซื้อ
BSI คืออะไร
มันถูกใช่ป่ะไอ้รถพวกเคียนเนี่ยมันจะไม่ค่อยตกไปมือสอง
มีใครรู้ไหม BSI คืออะไร
แบบไปเยอะอย่างรถมึงกูไม่รู้ว่าสมมติมือสองมันจะเหลือเท่าไหร่ไงแต่ว่าพวก BM พวกเบนซ์มันจะไม่ตกไปมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ราคามันอยู่นั้นราคา
ผมไม่ได้คิดเรื่องจะขายลุงผมขับใช้ไง ผมไม่ได้คิดว่าจะเอามาขายแบบมือสองอ่ะ
ได้ก็ดีวะ
พี่จุกแล้วถ้าพี่ขับไปนานๆแล้วพี่เบื่อ
เขาบอกว่าที่จุกซื้อมาตอนนี้มือสองขายแสนนี่เหรอ ขาย
ไม่มีหรอกกูไม่ขายไปบอกมันมาขายกูนี่จะซื้อ40 คันเนี่ย
เอาเลยมาดิเอาซื้อ40 คันมาดิ
ป่าขึ้นรถป่า ปืนประมาณ10 กระบอกนะ
จุกมาไปจุกพี่จุก
10 คนนะ
จุกมาไหนนี่
คันไหนมึงมารับ
นี่คันนี้ไงเบียร์เนี่ย
กูต้องมีนี่ป่ะ
มีห่อเปล่า ผมไม่เอาผมเอา
ใครพูดห่อวะเหม็นอึ้งเลย
ไอ้อย่าลืมเช็คบัตรประกันในตัวนะ
มันซื้อรถโดยที่เราไม่มีใบขับขี่ได้ด้วยเหรอแชท มันทำได้เหรอ
เจอกัน เราตีกันที่ไหนนะ
เมืองบนเลยลุง
ไปเจอกันโฮมโปร ก่อน
เขาต้องดูใบขับขี่ก่อนหรือเปล่า
ไอ้เนี่ยช่วยพูดชื่อปืนให้หน่อยเดี๋ยวว่ามีใครบ้าง เนิร์ด
ปืนมีไอที ไอ้กั้วไอ้ดัตไอออนไอ้บาม ลุงแม็กลุงตี อะไรอีกวะ ลุงปืน ไอ้ข้าว
หรอ
ข้าวเล่นปืนด้วยนะมือสาม